เรื่องความช่วยเหลือเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย
ครับนี่เป็น เรื่อง ความช่วยเหลือเรื่องเครื่องสูบน้ำนะครับที่เราได้ดำเนินการออกไปช่วยเหลือแล้วนะครับภาคเหนือเราออกไปเก้าสิบสามเครื่องแล้วนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือมากที่สุดครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดนะครับ ภาคตะวันออกและภาคตะวันตกเนี่ยเก้าสิบเอ็ดเครื่องนะครับส่วนภาคใต้ยังไม่ได้ออกเลยนะครับ
นี่ก็คือว่ายังยังอยู่ในแผนของเราด้วยใช่ไหมครับตอนนี้
อ่าครับครับที่ที่ตรงไหนมีความเดือดร้อนนะครับเรามี หนึ่งพันสองร้อย เครื่องที่ไปพร้อมช่วย
อันนี้รถบรรทุกน้ำอะไรต่างๆอันนี้เป็นแผนเฉยๆยังไม่ได้ยังไม่ได้มีการ
มีรถบรรทุกน้ำอีกแต่รถบรรทุกน้ำนี่ขณะยังเป็นแผนเฉยๆยังไม่มีการร้องขอ
แต่ย้ำว่าต้องอยู่ในพื้นที่แผนที่ทางกรมชลประทานกำหนดให้มีการปลูกพืชฤดูแล้งถูกต้องไหมครับหรือนอกพื้นที่ด้วยในการช่วยเหลือ
ทั่วไปครับ
หมายความว่าพี่น้องเกษตรกรประสบปัญหาเนี่ยก็คือมีสองแหล่งนะที่กรมชลประทานแหล่งหนึ่งอีกอันก็องค์กรปกครองท้องถิ่นแหล่งนะครับนะ
ครับ อืมทีนี้ปัญหาในระยะยาวที่นอกจากโครงการไทยเข้มแข็ง เราบางทีเราพูดถึงเรื่องการแก้ไขปัญหาภัยแล้งเราก็จะพูดถึงเรื่องของการเอาน้ำไปให้พี่น้องเกษตรกรแต่เรื่องของการจัดการน้ำให้คุ้มให้ให้มีระเบียบวินัยเนี่ยตรงนี้เนี่ยเราจะแก้ไขปัญหายังไงให้ให้คนเข้าใจในระยะยาวว่าว่าเดี๋ยวนี้สภาพธรรมชาติไม่เหมือนเดิมแล้วเอลนิโยท่านอธิบดีกรมอุตุก็ว่าแล้วเอลนิโยง่ายๆก็คือทั้งร้อนและแล้งที่เราจะต้องเจอเนี่ยฮะทีนี้เราจะทำยังไงดีฮะในระยะยาว
ผมว่าความตื่นตัวของพี่น้องประชาชนเกี่ยวกับสภาพ ภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปก็ มีมากขึ้นโดยลำดับ
ครับ
นะครับสิ่งสำคัญก็คืออย่างที่ผมบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัว โครงการหรือนโยบายของรัฐบาลเองที่จะส่งสัญญาณเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับผมยังมั่นใจนะครับเพราะว่าผมกลับไปเรื่องประกันรายได้เนี่ยที่บอกว่าต่อไปเนี่ยเรามีหลักเกณฑ์ชัดเจนว่าเราให้ประกันได้กี่รอบเนี่ย ผมย้อนกลับไปคิดถึงตอนที่เราบอกถึงเรื่องของพันธุ์ข้าว
ครับ
ว่าประกันรายได้เนี่ยเราจะไม่ประกันให้กับข้าวพันธุ์ที่คุณภาพต่ำอายุสั้น นะฮะ ออพอประกาศไปครั้งแรกเนี่ยเราต้องมีการอารลุ่มอร่วยนิดหน่อยเพราะว่าค่อนข้างกระชั้นปีที่แล้ว
ครับ
แต่ว่าเท่าที่สำรวจตรวจสอบปีนี้เนี่ยผมว่าพฤติกรรมเปลี่ยน พอประชาชนรับรู้รับทราบว่าข้าวคุณภาพต่ำเนี่ยที่รัฐพูดว่าไม่ส่งเสริมเนี่ยนอกจากพูดไม่ส่งเสริมแล้วคือยืนยันไปด้วยด้วยโครงการเลยว่าไม่ประกันให้เนี่ย นาปรังรอบนี้ก็รู้สึกว่าลดลงไปเยอะในเรื่องของข้าวอายุสั้นนั้นผมเชื่อนะฮะผมยังเชื่อในแนวทางการทำงานอย่างนี้ว่าถ้ารัฐบาลเนี่ยมีนโยบายนะครับส่งสัญญาณสื่อสารมีเหตุมีผลรับฟังความคิดเห็นของประชาชนเนี่ยผมมั่นใจว่าประชาชนให้ความร่วมมือ
ก็คือเรื่องของภัยแล้งนี่ถ้าฟังแล้วนะก็คือเรื่องของการปรับตัวแล้วแหละครับใช่ไหมครับตอนนี้รัฐบาลเนี่ยเหมือนกับวางกรอบให้พี่น้องเกษตรกรปรับตัวทีนี้ถ้าใครปรับตัวไม่ได้เนี่ยก็จะต่อไปก็อาจจะลำบากถูกต้องไหมครับ
ครับแต่ว่าเราก็เราก็ต้องพยายามไม่ให้เกิดขึ้นนะครับอย่าไปอย่าไปบอกว่าใครไม่ไม่ไม่ คือเราต้องพยายามไปดูว่าเหตุผลอะไรด้วย
ครับ
นะครับแต่ว่าผมคิดว่าทุกคนต้องตระหนักถึงส่วนรวมมากขึ้นตระหนักถึงจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะพูดกลับไปจริงๆก็ ตระหนักถึงปรัชญาความพอเพียง นะฮะถ้าหากว่าเรายังคิดว่า อยากจะทำอะไรโดยไม่มีขอบเขตไม่จำกัดเนี่ยมันไม่ใช่นะฮะธรรมชาติก็มีข้อจำกัดนะครับแล้วก็การบริหารจัดการของเราพฤติกรรมของเรานะฮะเป็นเรื่องสำคัญในการที่จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันมีความพอเพียงแล้วก็สามารถเดินไปได้
ตอนนี้เราจะทำยังไงดีครับเราอยู่ในห้องวอลลุ่ม อีก สองสาม เดือนหรืออาจจะถึงสี่เดือนกว่าจะไปเจอฝนรอบใหม่เนี่ย วอลลุ่มครั้งหน้าของเราเนี่ย
คือห้องห้องนี้เนี่ยเดี๋ยวจะบอกว่า เหมือนกับนานๆเรามาทีมีคนก็ประจำอยู่ตลอดใช่ไหมครับแต่ถ้าจะมี
ครับครับเราเราจะเห็นน้ำสถานการณ์น้ำทั่ว
ดูมีข้อมูล
จะ
ประเทศ
ข้อมูล
มีข้อมูลอยู่ตลอดครับ
ครับ
เป็นข้อมูลอะไรตามเวลาจริงใช่ไหมฮะ
ที่เราใช้บริหารจัดการน้ำนะครับ ครับตามเวลาจริงครับเช่นทางด้านนู้นก็จะเป็นระดับน้ำครับในแม่น้ำต่างๆนะครับ
ท่าน
ทางด้านนู้นจะเป็นของลุ่มน้ำเจ้าพระยานะครับ อย่างตรงนี้จะเป็นของตัวประตูนะครับที่เราเห็นว่าระดับน้ำเนี่ยด้านเหนือน้ำเนี่ยนะครับที่จะผ่านประตูระดับอยู่เท่าไหร่นะครับปริมาณผ่าน
ปริมาณน้ำที่ไหลผ่านทั้งหมดเป็นเป็นการวัดเรียลไทม์แล้วก็รายงานเข้ามาตรงนี้
ประมาณเท่าไหร่ ครับเร็วไทม์ ครับ
อย่างนี้เราจะมองเห็นเลยใช่ไหมครับว่านี่คือภาพปัจจุบันว่าน้ำณจุดที่ที่มีการติดกล้อง ซี ซี ที วี อยู่เนี่ย
ถูกต้องครับถูกต้องครับถูกต้องครับ
จะเห็นระดับน้ำอยู่แค่ไหนใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
อ๋อตอนนี้อย่างอย่างในภาพนี้เราจะเห็นตรงไหนวิกฤตไหมฮะ ที่จะ ถ้าเห็นปุ๊บเราจะรีบบริหารจัดการทันทีสั่งการทันที
ตรงตรงนี้ก็คืออยู่ในระหว่างเกณฑ์ยังเกณฑ์เกณฑ์ปกติอยู่ใช้ได้นะครับ
อืมอย่างอย่างอย่างที่ผมเห็นประตูระบายน้ำอู่ตะเภานี่ยังยังปกติอยู่นะฮะ
อุตภเปา ถูกต้องครับ
อ๋อ ถ้าถ้าถึงขั้นวิกฤตเนี่ยที่พอเห็นภาพปุ๊บเนี่ยแล้วเราจะออกไปสู่การจัดการเลยเนี่ยต้องดูยังไงครับ
คือตรงระดับนี้จะมีตัวบอกนะครับว่าระดับน้ำเนี่ยอย่างอันนี้เป็นของลุ่มน้ำเจ้าพระยา
ครับ
นะครับตัวทางด้านนี้จะเป็นระดับที่บอกว่าแต่ละสถานีนะครับสมมุติจากฝายแม่ยมเนี่ยขณะนี้อยู่ระดับเท่าไหร่
ครับ
นะครับที่จังหวัดแพร่นะครับ ที่อำเภอเมืองจังหวัดแพร่ ที่บางชิ้นอยู่ระดับเท่าไหร่นะครับพอเราดูระดับเท่าไหร่เนี่ยมันจะเป็นเรียลไทม์เข้ามาเลยนะครับแล้วเราก็จะดูทางเจ้าหน้าที่โอเปอเรตก็จะรู้ว่าขณะนี้น้ำต่ำกว่าเกณฑ์หรือยังนะครับจะมีปัญหาหรือยังในลำน้ำต่างๆตรงนี้
ทีนี้ถ้ากลุ่มผู้ใช้น้ำเมื่อกี้เราบอกว่าพี่น้องเกษตรกรไปหากลุ่มผู้ใช้น้ำซะนี่กลุ่มผู้ใช้น้ำบอกว่าเอ้ยผมต้องการน้ำเพิ่มแล้วบอกมาที่กรมชลประทานกรมชลประทานจะบริหารจัดการยังไงครับจะบอกว่ายังไงได้ไม่ได้ยังไง
ปกติเนี่ยกลุ่มผู้ใช้น้ำเราจะประชุมกันก่อนก่อนฤดูแล้วก่อนฤดูที่จะส่งน้ำใช่ครับ
เพราะเขาต้องรู้ว่าน้ำเนี่ยพอปล่อยลงมาเนี่ยมันกว่าจะถึงส่วนของเขาเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่อย่างไร
ถูกต้องครับ ถูกต้อง
อืมพี่น้องเกษตรกรจะต้องบริหารจัดการในลักษณะนี้ด้วย
ตั้งแต่เริ่มแล้วครับตกลงกันก่อน
ครับ
แต่ขณะเดียวกันเนี่ยเวลาใช้ไปแล้วเนี่ยนะครับอาจจะมีปัญหาบ้างนิดหน่อยก็มาประชุมปรับกันปรับแผนกันนะครับเพื่อให้เหมาะสมกับปริมาณน้ำที่เราจัดสรรไว้ให้นะครับ
ถ้าฟังอย่างนี้แล้งนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาแต่มันยังอีกหลายเดือนนะครับแล้วก็ข่าวที่สื่อสารมวลชนออกมาเราเจอปัญหาเยอะ
ครับเราไม่ไม่ หลักการทำงานพวกเราไม่มีความประมาทนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะติดตามอย่างใกล้ชิดแต่ว่าการวางแผนล่วงหน้าเนี่ยผมคิดว่าก็ช่วยนะครับแล้วก็การได้รับความร่วมมือก็จะทำให้ มันราบรื่นนะกว่ากว่าถ้าหากว่าไม่มีระบบเหล่านี้เลยนะผมก็ยังยืนยันว่า เมื่อเราทำงานไปอีกระยะหนึ่งเนี่ย ระบบข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรทั้งหมดเนี่ยจะมีการปรับปรุงครั้งใหญ่เราจะได้ใช้ประโยชน์จากการที่เราจะต้องมาขึ้นทะเบียนเนี่ยครับในการที่จะ ทำประกันรายได้ประกันพืชผลเนี่ยทั้งหมดตรงนี้จะจะช่วยเราได้อย่างมากนะ ผมตั้งใจเอาไว้ว่าขณะนี้เรายังต้องพึ่งพูดง่ายๆก็คือพึ่งเจ้าหน้าที่ธกสกับเกษตรเนี่ยไปสำรวจไปทำข้อมูลต่างๆแต่ว่าวันข้างหน้าเนี่ยผมคิดว่าระบบเทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยจะเป็นตัวที่ ทำให้เรามีข้อมูลที่แม่นยำมากขึ้นรวดเร็วมากยิ่งขึ้นแล้วก็น่าจะใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น
สรุปอีกนิดนึงครับว่าวอลลุ่มของรัฐบาลจะดูแลปัญหาภัยแล้งของพี่น้องเกษตรกรถี่แค่ไหนอย่างไรจนกว่าจะพ้น
ก็อย่างที่คุยกันมาตั้งแต่ต้นนะครับการ
วิกฤตเนี่ยครับ
วางแผนการตกลงเรื่องการใช้น้ำได้ดำเนินการกันล่วงหน้านะครับแล้วก็ที่นี่ที่ที่กรมชลเนี่ยจะมีการติดตามข้อมูลที่เป็นข้อมูลเป็นจริงณขณะเวลานั้นๆตลอดเวลานะครับและถ้าหากว่ามีปัญหาเกิดขึ้นปัญหาใดสามารถที่จะแก้ไขได้ในระดับหน่วยงานระดับพื้นที่ก็จะสามารถดำเนินการได้เลยแต่ถ้าปัญหารุนแรงมีความจำเป็นที่จะต้องได้รับความสนับสนุนจากทางรัฐบาลนะครับก็จะส่งมาแล้วก็ทางกระทรวงเกษตรก็จะนำเรื่องเข้าไปครม.ก็จะสามารถที่จะอนุมัติให้มีมาตรการในการแก้ไขปัญหาต่างๆได้
สิ่งที่สำคัญย้ำว่าต้องมีวินัยณขณะนี้
ครับก็ขอความร่วมมือนะครับจากพี่น้องประชาชนนะครับเพราะว่าทั้งหมดไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของของใครคนใดคนหนึ่งนะฮะแต่ว่าเพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะอยู่ได้นะฮะอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนเป็นพิเศษครับ
ตลอดเวลาที่เราได้พูดคุยกับทางท่านนายกอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับจะเห็นได้ว่าภัยแล้งปีนี้นั้นเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับเพราะว่าเราเห็นแล้วนะครับว่าน้ำจะไม่เพียงพอสำหรับการทำนาปลังในรอบที่สองย้ำนะครับต้องมีวินัยในการเพาะปลูกพืชฤดูแล้งปีนี้เป็นอย่างดีครับเพราะว่าน้ำจะไม่เพียงพอแล้วและเนี่ยครับนี่คือรายการเชื่อมั่นประเทศไทยกับนายกอภิสิทธิ์ในภาคที่เกี่ยวกับเรื่องของการฝ่าวิกฤตภัยแล้งคุณผู้ชมต้องมีวินัยเป็นอย่างยิ่งครับและตอนนี้ครับผมต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สูงที่สุด ของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ได้ทำอะไร ด้วยสัจจะ ที่ฉันปฏิญาณให้ไปฉัน ภูมิใจที่ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้พ่อหลวง และแผ่นดิน
ข้าราชการคือผู้ทำงานตามรอยพยุคลบาท เพื่อประโยชน์สุขของประชาชน โครงการจำขึ้นใจ สำนักงานกอพ.